เราจะเห็นได้ในปัจจุบันนี้นะครับว่าแบรนด์สินค้าที่เกิดใหม่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วแต่ละแบรนด์ครับก็จะใช้ระบบตัวแทนด้วยกันทั้งสิ้น แน่นอนครับระบบตัวแทนหัวใจหลักที่จะประสบความสำเร็จนั่นคือการสร้างทีมนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมต้องสร้างทีม คำว่าทีมครับ T E A M มันย่อง่ายๆครับมาจากคำว่า together everyone achieve more แปลว่าถ้าพวกเราร่วมมือร่วมแรงกันเนี่ยเราจะได้รับผลลัพธ์ซึ่งมันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และแน่นอนครับ หัวใจของการสร้างทีมให้เติบโต มันประกอบไปด้วย สาม หลักใหญ่ๆ ดังนี้ครับ ธุรกิจการสร้างทีมตัวแทนจำหน่าย แน่นอน พอพูดว่าสร้างทีมเราก็ต้องมีคนครับ อันดับแรกเราต้องหาคนก่อนครับ กระบวนการ สาม กระบวนการที่จะทำให้แต่ละทีมนี่นะฮะเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยก็คือกระบวนการค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษานั่นเองหนึ่งทีมหนึ่งองค์กรต้องทำกระบวนการแบบนี้ตลอดเวลา แล้วบนโลกออนไลน์เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างล่ะครับ ในเรื่องของการค้นหาเช่นเดียวกันครับ เราสามารถที่จะหากลุ่มคนที่สนใจจะเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือกลุ่มคนที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยครับในโลกออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะยิง ad ออกไปหา ไม่ว่าคุณจะทัก inbox ไปหา ไม่ว่าคุณจะ add เพื่อนไปหาเขาแล้วไปใช้การพูดคุยส่วนตัว ในการที่จะชักชวนหรือว่าเชิญเขาเข้ามา แน่นอนครับ ในวันแรกเขาอาจจะเข้ามาเนี่ยเป็นในฐานะ user หรือลูกค้าธรรมดา แต่เราสามารถค่อยๆพัฒนาลูกค้าคนนี้นะฮะให้กลายมาเป็นลูกทีมได้เช่นเดียวกัน พอเราค้นหาคนคนหนึ่งมาได้แล้วครับ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาด้วยสินค้าหรือเข้ามาเพราะว่าธุรกิจก็ตาม สิ่งที่จะทำให้องค์กรหรือทีมแต่ละทีมเติบโตต่อเนื่องนี่นะครับ มันต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าการพัฒนานั่นเอง หลายๆแบรนด์ครับ set up ระบบหลังบ้านไว้ดีมากๆ ระบบ training ต้องมี ไม่ว่าจะเป็น train ผ่านออนไลน์ จากโค้ชระดับประเทศ หรือว่า train ผ่านคอร์สสดๆ ที่เจอกันแล้วก็จับมือทำแน่นอนครับเป็นไปเพื่อพัฒนาให้คนของเขาเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้นนั่นเอง ผมเทียบให้ทุกท่านเห็นภาพแบบนี้ดีกว่าครับว่าทำไมเราต้องสร้างทีม จินตนาการง่ายๆครับว่าเหมือนเรากำลังขยายแฟรนไชส์ธุรกิจของเรานั่นเอง ผมถามแบบนี้ครับ สมมุติว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจที่ยกตัวอย่างว่าคุณอยากขายกาแฟแล้วคุณอยากเปิดแฟรนไชส์คำถามคือคุณอยากมีแฟรนไชส์ในมือกี่สาขาดีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่ตอบสาขาเดียวอย่างแน่นอน เราคงต้องตอบครับว่าเราอยากมีให้เยอะสาขาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำไมพวกคุณคิดแบบนั้นครับ แน่นอนถ้าหนึ่งสาขา คือหนึ่งยอดหนึ่งรายได้ที่เข้าบริษัทของคุณ ไม่แปลกเลยครับที่คุณอยากจะมีสาขาให้เยอะที่สุด เช่นเดียวกันครับ การสร้างทีมในระบบตัวแทน มันเหมือนการที่เราสามารถขยายแฟรนไชส์ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ครับ เราเข้ามาร่วมแบรนด์สินค้าทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันหมดครับ เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายธรรมดาก่อน แล้วค่อยๆขยับลำดับและก็เลเวลของตัวเองให้สูงขึ้น เราต้องพัฒนาจากตัวเราเองก่อนเป็นคนแรก เราต้องเรียนรู้ ให้สูงขึ้นให้มีความรู้ แล้ววิธีการและเทคนิคหัวใจของการสร้างทีมครับ เราจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อ ไปส่งต่อลูกทีมของเราให้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ พื้นฐานความรู้เกี่ยวกับออนไลน์ พื้นฐานความรู้เกี่ยวกับ Product หรือสินค้าของเราเนี่ย ตัวเราเองจะต้องเป็นคนแรกที่รู้ให้ดีที่สุด หลายๆแบรนด์ครับ set up ระบบ training ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเราตรงนี้ จงใช้ระบบของแบรนด์ให้เต็มที่ครับ แน่นอนครับว่าถ้าคุณมีลูกหนึ่งคนเนี่ยผมมั่นใจครับว่าคุณสามารถเลี้ยงลูกของคุณได้เป็นอย่างดีครับ แล้วถ้าคุณมีลูกสองคนหรือสามคน ผมก็เชื่อว่าคุณยังเอาอยู่ครับ แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการมีทีมที่เติบโตเป็นสิบเป็นร้อยหรือเป็นพัน คุณจำเป็นที่จะต้องใช้พลังทีม ใช้ระบบในการช่วย training ในการที่จะ support เพื่อให้คนของคุณนะ่ะเก่งขึ้นเก่งขึ้น เคล็ดลับสู่การเป็นแม่ทีมมืออาชีพไม่มีอะไรเลยครับ คุณต้อง mindset ตัวเองครับว่าคุณคือวงกลมวงแรกในธุรกิจนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีคนอีกนับร้อยนับพันที่เข้ามาเป็นคนใต้องค์กรเข้ามาเป็นลูกทีมของคุณ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างครับ พื้นฐานที่คุณควรจะต้องรู้ คุณก็ต้องเรียนก่อน ไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษครับ การจะก้าวไปเป็นแม่ทีมที่ดีได้ มันเริ่มต้นจากการที่วันนี้คุณเป็นลูกทีมที่ดีหรือเปล่า คุณเถียงไหม หรือคุณเป็นนักเจ้าปัญหาคอยถามแม่ทีมตลอดเวลาธุรกิจก็ไม่โต ผมอยู่ในวงการนี้มาสี่ปีครับ ความจริงหนึ่งอย่างซึ่งพูดไปหลายคนอาจจะไม่เชื่อก็คือ เราเป็นคนแบบไหน เราจะได้ลูกทีมแบบนั้นครับ แน่นอนครับทุกคนอยากได้ลูกทีมที่ดี ลูกทีมที่เก่ง ลูกดีที่ทรงประสิทธิภาพ คุณจงเป็นคนคนนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวคุณจะดึงดูดครับ พาคนเหล่านั้นเข้ามายังองค์กรของคุณ พาเข้ามาแล้วครับ พัฒนาเขาครับ เราค้นหาเขามา เราจงพัฒนาเขาให้เก่ง เก่งยิ่งกว่าเราได้ยิ่งดีครับ ไม่มีใครเก่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ด้วยตัวคนเดียว แต่คนที่เป็นผู้ชนะ เขามักจะพูดเสมอๆครับว่าเขามีทีมที่เก่ง สุดท้ายครับ ค้นหาแล้วพัฒนาแล้ว รักษาเขาให้อยู่กับเรานานๆได้ยังไง ใช้ใจรักษา คุยกับเขาดูแลกันคำว่าทีมครับ ทีมบางทีมแม่ทีมบางคนที่ผมเคยเทรนนิ่งมา เขาจะบอกเลยครับว่านี่ไม่ใช่ทีมของเขา แต่นี่คือครอบครัวของเขา คุณต้องอินกับธุรกิจของคุณ คุณต้องอินกับทีมของคุณ คุณต้องใส่ใจลูกทีมของคุณ ประหนึ่งว่าเป็นคนในครอบครัว แล้วผลักดันกันจนประสบความสำเร็จ มีเยอะแยะมากมายครับ จากประสบการณ์ของผม เอาตรงๆก็คือแม่ทีมน่ะไม่ได้เก่งที่สุดอะไรขนาดนั้นจริงๆ แต่เขาใช้ใจดูแลคนได้เก่งจริงๆ แล้วเขาใช้คนเป็น เขามีทีมที่เก่ง เพราะฉะนั้นครับ ทีมไหนจะเติบโตคุณแค่เก่งให้ได้คนละเรื่อง บริหารจัดการให้ดี แล้วทุกคนต้อง mindset เหมือนกันครับว่าไม่ได้สำเร็จเพื่อตัวเองเพียงคนเดียว แต่เราสำเร็จด้วยกันเป็นทีม และสะท้อนความสำเร็จของแบรนด์ที่เราทำอยู่นั่นเอง ขอให้สร้างทีมกันอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จกับทีมของคุณนะครับ